เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงเชียว ช่วยด้วย
อย่าบอกนะว่าภูเขาไฟระเบิดอีกครั้ง เปิดให้บริการสักที LAWABUX ร้านเติม Robux สุดคุ้ม จำหน่าย Robux rate 7รับเติมเพชร Free Fire
และบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมายก่ายกอง ว้าว เอาเลยครับก็สวัสดีน้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่อีกเช่นเคยใน bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มผลปีศาจนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกของพี่นะครับในการสุ่มเนี่ยเหมือนว่าก่อนหน้านี้มันจะเคยมีเจ้า NPC ตัวนี้มาแล้วรอบนึงใช่ไหมแต่ช่วงนั้นพี่ไม่ได้เล่นนะครับก็เลยไม่เคยสุ่มมาเลยนะครับไม่ว่าจะครั้งแรกหรือว่าครั้ง2ครั้ง3หรือว่าเป็นครั้งนี้นะครับครั้งไหนๆพี่ก็ไม่เคยสุ่มนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาลองของกันดูนะครับว่าการสุ่มผลปีศาจกับ NPC ตัวเนี้ยมันจะเกลือหรือเปล่าพี่มครับส่วนตัวนะพี่อยากได้ผลมังกรนะครับอ่ะถามว่าเอาไปทำอะไรเอามาแจกน้องๆอะครับเนี่ยเหมือนน้องๆเนี่ยคนข้างๆเนี่ยคนนี้น่าจะเข้าเซิร์ฟตามพี่มานะครับเขาถามว่าตัวจริงไหมครับบอกก่อนว่าตัวจริงครับผม จริงจ้าไปดินะครับก็เท่าที่พี่ดูนะครับใน NPC ตัวเนี้ยมันจะใช้ค่าเขาเรียกอะไร candy นะครับ candy ก็คือถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ candy จะได้จากการตีบอสน้ำแข็งใช่ไหมแล้วก็ การฆ่ามอนที่เวลเท่ากับเราใช่ไหมคุณผู้ชมนั่นแหละตอนนี้นะครับพี่ก็มีอยู่ทั้งหมดนะครับ530 candy นะครับแล้วการสุ่มรอบนึงเนี่ยมันจะใช้100 candy กลายเป็นว่าคลิปนี้นะพี่ขอสุ่ม5ผลแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า500 candy เนี่ยมันเป็นจำนวนที่เยอะหรือเปล่านะครับแต่พี่จะสุ่ม5ผลนะครับและผลปีศาจที่ได้มาเนี่ยพี่จะให้น้องๆพวกนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวใครมา F ส่ง FC เนี่ยแจกหมดเลยนะครับทั้ง5ผลนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่อยากได้ผลมังกรนะครับหาผลมังกรเป็นหลักถ้าได้ผลมังกรก็คือเฮเลยนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็เขาเรียกอะไรส่งคำอวยพรนะครับเสริมพลังให้กับพี่ฝากกดไลค์กันคนละไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับมีสูตรสุ่มผลปีศาจให้ได้ผลปีศาจดีๆผลปีศาจแร่ๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันนะครับในคลิปหน้าๆนะครับพี่อาจจะเอาสูตรนั้นอะมาทำดูนะครับถ้าเกิดว่าได้ของดีจริงก็เฮ้ย ปั๊มผลปีศาจแจกน้องๆกันแล้วว่าเฮ้ยนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่จะไปฟาร์ม candy มาใหม่นะครับ เนี่ยน้องเขาบอกแคนจริงทุกอย่างจริงหมดเดี๋ยวพี่ถามเขาก่อนเอาผลไหมเอาผลไหม <laughs> เอาผลไหม กระโดดใหญ่เลยเอาผลไหมน้อง เป็น clan คนไทยด้วยนะชื่อ clan ว่าไทยแลนด์เฮ้ย ไม่ซ้ำเหรอเนี่ยน่าจะเป็น clan แรกที่ตั้งชื่อว่าไทยแลนด์หรือเปล่าน้องก็ถามผลอะไรไงอ่ะเดี๋ยวพี่สุ่มก่อนแล้วกันนะครับขอลุ้นผลมังกรนะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่าใน5ผลนี้เราจะได้ผลอะไรบ้างเนี่ยไปลุยกันเลย ตืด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 เอาผลแรกก่อนแล้วกันนะครับทำพิธีก่อน ผลแรกนะครับประเดิมก่อนนะครับลองของ บายครับ จัดไปครับ trade complete เฮ้ยผลอะไรอะ <laughs> smoke fruit คุณผู้ชมครับผลควันว่ะโอ้โหจบแล้วคุณผู้ชมครับได้ผลควันว่ะเฮ้ย รอบแรกนี่ก็เกลือเลยเหรอวะคุณผู้ชมครับรอบแรกมันเกลือเลยอะ <laughs> เกินไปบ้างถ้ารอบแรกเกลือเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่ต้องเขาเรียกอะไรอะทำพิธีสักหน่อยแล้วคุณผู้ชมครับเวียนเทียนนะครับเวียนเทียนเวียนเทียนต้องเวียนรอบคาเฟ่เลยครับเป็นการแก้เคล็ดนะครับแก้เคล็ดเนี่ย อันนี้เป็นสูตรของพี่นะครับเป็นสูตรของพี่เองนะครับพี่ก็จะมาเวียนเทียนนะครับรอบคาเฟ่นะครับให้เราเสริมดวงนะครับเสริมบุญบารมีให้ได้มากยิ่งขึ้น เวียนสักกี่รอบดีเวียนสัก3รอบเลยครับเนี่ย work เลยนะครับบิงด้วยฟึบ จะได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วรอบที่2นะครับโอเคอีกรอบนึงนะครับ รอบนึงนะครับนี่คือการเวียนเทียนนะครับใช้สูตร ก็อย่างที่บอกไปนะครับน้องๆคนไหนมีสูตรดีๆในการสุ่มผลปีศาจ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่ามอนนู่นนี่นั่นการไป ทำอะไรสักอย่างที่เกาะไหนสักเกาะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังของทุกท่านนะครับโอเคครับ เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มดูแล้วกันนะครับเมื่อกี้เวียนเทียนครบ3รอบแล้วนะครับรอบนี้ต้องได้ผลที่ ดีกว่าสโมกแน่นอนครับไปลุยเลย บายครับ จัดไปดิครับ เฮ้ยเอ้ยไม่ได้เหรอหรือว่าต้องให้ผลเพื่อนก่อนวะโอเคครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งผลให้เพื่อนก่อนนะครับเอาไปเลยเพื่อนผลควันเอาไปเลยหยิบไปเลยนั่นแหละอันนี้น่าจะเป็น FC นะครับน้องๆ FC ตามพี่มานะโอเคสุ่มใหม่ครับ แสดงว่าเราถือได้แค่ผลเดียวใช่ไหมล่ะในตัวโอเคครับสุ่มใหม่นะ อ๋อไม่ใช่คุณผู้ชมครับมันมี cooldown 2 ชั่วโมงไอ้บ้า เฮ้ยคุณผู้ชมครับนี่ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมไงคือการสุ่มแต่ละรอบเนี่ยมันจะใช้ cooldown นะครับทั้งหมด2ชั่วโมงนะครับถึงจะสุ่มได้มาอีกรอบนะครับคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรเอาชิปฟรีที่ไปลงปลุกตื่นอ่ะคุณผู้ชมครับคล้ายๆแบบนั้นเลยเฮ้ยนี่ผมก็เพิ่งรู้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นความรู้ใหม่นะครับเดี๋ยวน้องๆนะครับใครมีความรู้เกี่ยวกับการสุ่มผลตรงเนี้ยหรือว่าการหาค่า candy นะครับ ที่มันให้ได้ไวๆก็สามารถคอมเมนต์แนะนำพี่กันได้แล้วเดี๋ยวพี่จะลงไปอ่านนะครับแน่นอนนะครับวันนี้ก็ กลาย <laughs> เป็นว่าเราเกลือนะเนี่ยได้ผลควันไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าพี่รออีก2ชั่วโมงนะครับคงจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเอาไว้อัดคลิปเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับรอบหน้าจะเอามาแบบทีละ2ผล3ผลแล้วกันนะครับรอบนี้ถือว่าผลเดียวไปนะครับถือว่าลองของไปนะครับสำหรับคลิปนี้มาแล้วไม่เสียเปล่าแน่นอนครับเราได้แจกผลควันไปกับผู้โชคดีไปแล้วนะครับไม่รู้ใครเอาไปนะครับเมื่อกี้ อ่ะแล้วก็คลิปนี้ถือว่าเป็นการเปิดรับความคิดเห็นของน้องๆนะครับเปิดรับสูตรนะครับที่น้องๆเอาไว้สุ่มผลปีศาจตรงนี้กันนะครับใครใช้สูตรไหนแล้วได้ผลดีๆใช้สูตรไหนแล้วได้ผลมังกรคอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์เลยด่วนๆเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะเอาสูตรของน้องๆนะครับมาลองทำดูโอเคครับไหนๆก็มาแล้วนะครับ FC เดินตามมาเยอะแยะขนาดนี้นะครับพี่ว่าพี่แจกอะไรเป็นน้ำจิ้มไปบ้างดีกว่านะพี่ว่าจะแจก EXP คูณ2พี่ชมครับดีไหม แจก EXP คูณ2นะครับแบบ1ชั่วโมงนะครับแจกไปคนละ1 EA เอาปะนี่พิมพ์บอกไปเลยแจก EXP คูณ2ใครเอาบ้างเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามีคนต้องการหรือเปล่า EXP คูณ2นะครับเอาไว้ฟาร์มเวลนะครับแจมๆเจอ FC แล้วมันอยากแจกครับคุณผู้ชมคนนี้บอกตันแล้ว <laughs> ตันแล้วก็ไม่ต้องเอาผมอยากได้โยรุไง <laughs> วันนี้ไม่ได้มาแจกโยรุนะไม่ได้เตรียม Robux มาเลยอยากแจก EXP คูณ2ครับคุณผู้ชมครับเฮ้ย ไม่มีคนแบบเวลไม่ตันทีบ้างเหรออันนี้เวลตันหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปตีเขาเรียกอะไรบอสน้ำแข็งกันดีกว่าเนี่ยเพื่อฟาร์มค่า F นะครับนะถือว่าคลิปนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วกันนะครับคลิปหน้าไม่พลาดแน่นอนครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงเกาะเขาเรียกอะไรเกาะปราสาทน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ว่าเกาะนี้มันสูงจังเลยวะ โอเคครับผมจะกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปฆ่าบอสเขาเรียกอะไรอ่ะพลเรือเอกนะครับแห่งกองทัพเรือสายธาตุน้ำแข็งนะครับอ่ะเป็นผลสายโลเกียนะครับน้ำแข็งนี่ครับเกิดอยู่พอดีเลยนะครับเราจะทำการตีมันนะครับไปเพื่อฟาร์มค่า candy นะครับ เปี้ยงเข้าไปนะครับอันนี้ไม่รู้เป็น bug อะไรคุณผู้ชมครับ คือโยรุของพี่นะครับโดน reset เหมือนกันนะครับกลายเป็นโยรุสีเขียวเลยอ่ะดูดิ โคตรของความแบบเสียดายเลยอ่ะที่ไปทำโยรุขาวดำมานะครับน่าจะโดน reset หมดเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปอีโวเผาด้วยครับทุกคน ถ้าเกิดว่าอีโวเผาโดนรีอีกนะครับ เพียงเลยนะครับผู้ชมครับเฮ้ยไปไหนแล้ว มาเลยคุซันคุซันเหรอคุซันเหรอคุซันเหรออย่านะอย่านะ <laughs> พี่ไม่ยอมนะคุซันพี่ไม่ยอมนะครับเฮ้ยน้องๆแบบโหดมากครับ น้องๆแบบโหดมาก F ทรง FC เดี๋ยวปาร์ตี้กันก่อนปาร์ตี้กันก่อนเดี๋ยวโดนลูกหลง มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วคุณผู้ชมครับมันจะตายแล้ว เรียบร้อยครับเฮ้ย ได้ดิครับได้ค่าหัวเพิ่มมา 35,000 แล้วก็ได้ candy มา9 candy กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอเค9 candy มันยังไม่สาแก่ใจเรานะครับพี่จะทำการ reset บอสนะครับ50 Robux ไปดิครับจัดไปนะครับ reset บอส เกิดนี่ครับเกิดอีกรอบแล้วครับจัดไปนี่ <laughs> เขาเรียกว่า reset บอส reset บอสนี่ไง reset บอสนะครับรู้จักหรือเปล่า ช็อตไปดิช็อตไปดิช็อตไปดิ จัดไปครับ สุ่มผลปีศาจไม่ได้ก็ยับบอสแม่งเลยแล้วกัน <laughs> ยับบอสดิครับยับบอสฟาร์มค่า F ไว้ก่อนนะครับไม่เสียเวลา ยังไงก็ได้สุ่มอยู่แล้วผลปีศาจนะเกลือไม่เกลือก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีเข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหมพลเรือเอก เป็นแค่พลเรือเอกเป็นแค่พลเรือเอกอย่ามาห้าวกับพี่ อย่ามาห้าวกับพี่ เฮ้ย ไปไหนละนี่ไงนี่ไงนี่ไงตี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 ให้ตายเลยกันเฮ้ยผมจะตายคุณผู้ชมครับน่าจะมีคนสแปมใส่ผมด้วยไหมเนี่ย เฮ้ยรอบนี้ได้10 candy คุณผู้ชมครับสุดยอดครับเฮ้ยได้กุญแจด้วยนะครับ กุญแจนี้รู้สึกว่าจะใช้ด้านหลังใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมกล่องนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะครับคนละอันกันนะครับรู้สึกว่าอันนี้จะเอาไว้เปิด ประตูตรงนี้นะครับ ใช่ไหมอะ พี่เอ้ยพี่อ๋อนี่ไงจริงด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ดิพี่เคยเปิดไปแล้วนี่ทำไมกุญแจมันยังอยู่วะ เอ๊ะกุญแจสีฟ้าใช้ทำอะไรกันแน่ครับคุณผู้ชมครับใช้เปิดกล่องนี้ที่เอาดาบเลนโงคุหรือว่าใช้เปิดประตูเมื่อกี้ น่าจะเปิดประตูอันนี้มากกว่าครับแต่ว่าพี่เคยเปิดไปแล้วไงมันเลยแบบไม่หายไปนะครับคุณผู้ชมครับนะโอเคเราก็ทิ้งไปให้น้องๆเลยกันเอ้าทิ้งไม่ได้ด้วยชิบหายโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะถือว่ามาสุ่มผลปีศาจให้ดู1ผลนะครับก็ไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการไว้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่นะครับต้องดีกว่าเดิมแล้วก็มาตีบอสน้ำแข็งนะครับให้ดู2ตัว <laughs> เดี๋ยวหลังไมค์นะพี่ก็จะไปฟาร์มไอ้บอสพวกนี้แหละแล้วก็ไปเก็บ candy มาให้เยอะๆเนี่ยเพื่อจะมาสุ่มผลปีศาจน้องๆได้ดูกันหลายๆคลิปเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอยากให้พี่ทำอีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆวันนี้เบนดี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย รับทราบครับผม